โอ้โห ของขวัญ Limited Edition เซอร์ไพรส์จากแพตตี้ถึงแดนในวันเกิด สิบหก พฤษภาคม ถือเป็นอีกหนึ่งวันดีๆ ของนักร้องนักแสดงหนุ่มมากฝีมือ อย่างแดนวรเวชที่วันนี้จูงมือแฟนสาว อย่างแพตตี้อังสุมาริน ไปทำบุญในวันคล้ายวันเกิดของหวานใจ โดยในสตอรี่ไอจีของทั้งคู่ ได้เผยภาพขณะให้อาหารปลา และปล่อยปลาคู่กัน ก่อนที่ในอินสตาแกรมของแพตตี้จะโพสต์ภาพสุดหวาน ร่วมอวยพรวันเกิดพร้อมของขวัญสุด Limited Edition โดยแพตตี้ได้เผยภาพสวมกอดแฟนหนุ่มด้วยความรักที่มีสีหน้ามีความสุขทั้งคู่ พร้อมข้อความที่ระบุไว้ว่าของขวัญวันเกิดที่ Limited Edition ที่สุดก็คือการกอดจากหนูนี่แหละค่ะ เอาไปเลย แอดแดนวรเวชซึ่งหลังจากแชร์โพสต์ไปแล้ว แฟนๆ ได้เข้ามาร่วมอวยพรหนุ่มแดนพร้อมชมความหวานของทั้งคู่ว่า น่ารักมากจริงๆ ขอขอบคุณภาพแดนวรเวชภาพไอจีแพตตี้อัง ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ